คำเตือนรายการต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า18ปีกระเทยหัวโปงไม่ควรรับชมทำไมวานเตรียมนะโอ้ยปลายิงนี่หมดแล้ว กินกินแล้วกูเห็นทุกคนขยับตัวหมทำไมกูโดนดีต้าจอบไม่ได้อิมหมอกินมาแล้วเอาทำไมกูโดนดียังเอายังอิมโอ๊ยก็ไปวนยาอย่างเดียวเกินยามาอยู่กินยวมาอยู่หรืออะไรอามาสัตได้ไหมลากไปว่ะกดับลงไปได้ได้อ่ะยังข้าวอยู่ตองเขาแล้วด้วยข้าวอยูอตรงเขาเออไอปรอไปรอทำด้วยโดนดีตไหมกินสั่งนะ เขาหมดแล้ทำไมกอเหมนกนนะทะลุลงนะกีนสวยเข็นนที่คู่เกูนหระวังโดนเชมบินก่อลบลบปทะลุอะลบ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 อลบออนปอนมึงามาคู่นะต้องลงมอถอยลงมาลับต้องถอยลงมารับไปลบผ่านไปลบาด้วยอมึงไปซับลิงใส่มันดี Nah. Love, love. Tonight, we celebrate all love after all this time. We're still together. It's not that I'm fine. so bright. So, the history. So, I 私たちは変わらないわいつもるメモリーどうか忘れないようにそう気づけばいつしか傾けた目より誰より支えスン存在に Thanks for watching. LD return channel.